ไม่นะ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงจะทิ้งฉันไปอ่ะ
ก็เพราะว่าฉันไม่อยากอยู่กับเธอแล้วยังไงล่ะ โชคดีนะ ลาก่อน ขอให้เธอเจอคนที่ดีๆนะ
ไม่นะไม่
เป็นอะไรหรือเปล่าเพื่อน
ก็แฟนของฉัน อยู่ดีๆก็มาทิ้งฉันไปอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไม ฉันไม่ดีตรงไหนอ่ะ ฉันไม่เข้าใจเลย
ไม่ต้องเสียใจหรือร้องไห้ไปหรอกเพื่อน ฉันก็ถูกทิ้งเหมือนกันน่ะ
ทำไมอ่ะ แฟนนายทำไมถึงทิ้งนายอ่ะ
ก็เพราะว่าฉัน หาสิ่งนั้นให้เธอไม่ได้ สิ่งนั้น ฉันหาให้เธอไม่ได้จริงๆ <laughs> ถ้าเกิดว่านายหาให้ฉันไม่ได้ ก็ไม่ต้องหา ฉันหามาแล้ว <laughs> มานะ ไปอยู่กับฉันนะ ลาบูบูแสนน่ารัก
นายจะบอกว่า นายถูกทิ้งก็เพราะว่าแฟนของนาย รักลาบูบูมากกว่านายงั้นเหรอ
ก็ใช่ดิเพื่อน
ไม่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 จริงอะ แฟนฉันไม่มีทางเป็นอย่างนั้น ไม่ ไม่จริงใช่ไหม สิ่งที่ฉันเห็นตอนนี้คือ
ลาบู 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 <laughs> น่ารักจังเลย <laughs> เต้นอีกนะเต้นอีก ลาบู ลาบู ลา
ไม่นะ ถ้าทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ